สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวกัน คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปประจำเดือนสิงหาคมนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ ไปดูกันว่าไพ่อยากบอกอะไรกับเพื่อนๆชาวกันในเดือนนี้บ้างนะคะ คุณได้ไพ่เจ็ดไม้เท้าค่ะ อัศวินไม้เท้านะคะ เก้าถ้วย สิบดาบ เจ็ดเหรียญ สามไม้ The Devil นะคะ สิบถ้วย The World ค่ะ โอ้ ก็ยังมีไพ่ที่ดีนะ แล้วก็เจ็ดเหรียญนะคะ ไม่แย่นะ สิงหาคมของคุณนะคะ หกดาบค่ะ นะคะ ชาวกัน เอาเป็นว่า ไพ่ใบนี้ กำลังบอกว่าไม่ว่าคุณจะเจอสถานการณ์อะไรอยู่ในชีวิตที่คุณรู้สึกว่ามันเป็นพลังงานแบบเหมือนติดลบอะ หรือรอคอยรอจังหวะรอโอกาสเมื่อไหร่จะดีขึ้นนะ อ่ะ บางคนเนี่ยปัญหาในเรื่องของสุขภาพ ปวดหลัง ออฟฟิศซินโดรม กำลังรักษาอยู่ แล้วก็รู้สึกว่า เอ๊ะ จะหายไหมเนาะ ไป shock wave ก็แล้ว ไปนวดก็แล้ว ไปฝังเข็มก็แล้ว ครอบแก้วก็แล้ว อะไรก็แล้วแต่ ในทุกๆวิถี วิถีทางนะคะ ที่คุณจะสามารถทำได้หมดเงินหมดทอง ไปกับปัญหาสุขภาพร่างกายเนี่ย เยอะแยะเนี่ย ล่าสุดนะที่คุณกำลังรักษาอยู่เนี่ย เชื่อเถิดนะคะว่าทุกอย่างกำลังจะคลี่คลายไปในสถานการณ์ที่ดี สุขภาพของคุณเนี่ยจะดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ ไม่ต้องกังวลใจไปนะคะ โอเค อ่ะ ทีนี้ถ้าจะพูดถึงในเรื่องของการทำงาน คือแม่หมอมองว่าคุณเป็นคนที่ทุ่มเทกับการทำงานมากๆ แล้วบางทีอาจจะรู้สึกว่า เอ๊ะ อ่า ไอ้ผลลัพธ์น่ะ ไอ้สิ่งที่คุณพยายามทำไปเนี่ย เอ๊ะ อ่า ผู้หลักผู้ใหญ่จะเห็นไหม เออ จะเห็นว่าคุณขยันไหม จะเห็นว่าคุณเนี่ยทุ่มเทไหม เห็นแน่นอนนะคะ สถานการณ์การทำงานของคุณเนี่ยคุ้มค่ากับการรอคอยนะคะ เพราะว่าแม่หมอกำลังเห็นว่า คุณเนี่ยกำลังจะมีโอกาสที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หรือได้ไปดูงาน ได้ไปศึกษางาน อาจจะไปดูงานต่างประเทศ ถ้ามีสาขาต่างประเทศนะ แต่ถ้ามีสาขาอื่นๆนะคะ ต่างจังหวัดหรืออะไรแบบนี้ คุณจะเป็นคนที่ถูกคัดเลือกให้ไปดู ให้ไปศึกษางาน แล้วเกิดอะไรขึ้นคะ ก็ คือคุณจะได้รับมอบหมายนะคะ ให้ เอ่อ อ่า ประจำตำแหน่งหรือมีอะไรบางอย่างที่ยกระดับตำแหน่งหน้าที่การงานของคุณเนี่ย อ่า หน้าที่ของคุณเนี่ยให้ดีขึ้น ปรับเงินเดือน หน้าที่รับผิดชอบมากขึ้น อะไรแบบนี้ก็เป็นไปได้เหมือนกัน เอาเป็นว่าทุกๆความพยายามของคุณเนี่ยไม่ได้สูญเปล่าอย่างแน่นอนค่ะ และสำหรับไพ่เก้าถ้วยนะคะ ทีนี้อาจจะมองว่าในเดือนสิงหาคมเนี่ย เอ่อ มันมีความ มันมีความพึงพอใจ มีความสุขกายสุขใจ มันมีทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้น แล้วคุณรู้สึกพอใจ บางครั้งสถานการณ์อะไรบางอย่างที่คุณรอมาสักพักหนึ่งแล้ว คือบางทีเนี่ยมันจัดการณตอนนั้นไม่ได้ จัดการเดี๋ยวนั้นไม่ได้ อาจจะต้องรอเวลา เดือนสิงหาคมเนี่ยอาจจะเป็นเดือนที่เรียกว่าการรอคอยของคุณเนี่ยมันสิ้นสุดในเดือนสิงหาคมก็เป็นไปได้เหมือนกัน เพราะว่ามันเหมือนกับว่า ทุกๆการรอคอยของคุณเนี่ยมันได้มาซึ่งความสำเร็จ แล้วมันรู้สึกพึงพอใจกับผลลัพธ์ที่ได้ มันเหมือนคุณพอใจจริงๆนะ คุณมีความสุขจริงๆนะกับผลลัพธ์ที่เกิดขึ้น อ่า อาจจะเป็นในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะ ในเรื่องของความสุข ในเรื่องของอะไรบางอย่างที่คุณปรารถนาที่คุณต้องการที่คุณทุ่มเท คือคุณจะได้เห็นในเดือนนี้ว่า เออ มันดีนะ มันพึงพอใจคุ้มค่ากับการรอคอยนะคะ ส่วนในเรื่องของการลงทุนอันนี้แม่หมอขอข้ามเลยนะ เพราะว่าแม่หมอบอกไปแล้ว คือพูดไปตั้งแต่ต้นคลิปแล้ว อาจจะเป็นในเรื่องของสุขภาพ ในเรื่องของการลงทุนเนี่ย อันนี้อาจจะต้องรอเวลานิดนึงนะคะ ต้องใจเย็นๆ สมมติว่าก่อนหน้านี้คุณซื้อหุ้น อ่า ซื้อหุ้นหรือซื้อทองก็ได้นะ เอ่อ อาจจะห้า บางคนเนี่ยติดดอยอยู่ที่ ห้าสอง ห้าสี่ ห้าสาม นะคะ มีนะคะ แต่ตอนนี้ทองมันก็ เอ่อ มันอาจจะร่วงลงมาประมาณ ห้าหนึ่ง แบบนี้ บางคนอาจจะติดดอยสูงนะคะ หนาว อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือจริงๆเนี่ยไพ่บอกว่าให้คุณรอ อย่าเพิ่งใจร้อน ไม่ต้องไปกลัวว่ามันจะร่วงหรือมันจะลงไปกว่านี้นะคะ เพราะว่า หลังจากที่ผ่านสถานการณ์นี้ไปนะคะ อาจจะต้องใช้เวลาสัก สักพักหนึ่งอะ เดี๋ยวเขาจะปรับตัวขึ้น อ่ะ สามถึงหก เดือน ถ้าคุณปรารถนาว่า เฮ้ย นะ ถ้าสมมุติว่าขึ้นไปให้เลยอ่ะ เออ ให้เลย ให้เลยกับที่คุณซื้อ สมมติว่าบางคนเนี่ยติดอยู่ที่ ห้าสี่ ห้าสี่ห้า อะไรก็แล้วแต่นะคะ ถ้าเลย ห้าสี่ห้า เมื่อไหร่เนี่ย คุณอาจจะ เอ้ย อยากจะเอาเงินเนี่ยออกมาทำอะไรหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ ก็เหมือนกับว่ารอนิดนึง อย่าเพิ่งไปรีบเร่งขาย เพราะว่าเดี๋ยวจะขาดทุนนะคะ คุณต้องนิ่งให้พอ ต้อง ต้องนิ่งให้เป็นนะ ทุกอย่างในสถานการณ์ในชีวิตของคุณเนี่ย มันเป็นอะไรที่แบบว่าสถานการณ์ทุกอย่างมันกำลังจะดีขึ้น เพราะฉะนั้นช่วงจังหวะนี้ต้องอดทนแล้วก็ใจเย็นค่ะ เพราะจริงๆน่ะ เอ่อ ทุกคนเนี่ยมันมีความอยาก มันมีความต้องการ มันมีความโลภ มันมีความปรารถนาอะไรก็แล้วแต่นะคะ บางครั้งก็อาจจะไม่ได้ดั่งใจในช่วงเดือนสิงหาคมนะคะ แต่ในช่วงเดือนสิงหาคมเนี่ย คือ แม่หมอมองเห็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะ คนรักที่อยู่ห่างไกลกันอยู่ต่างประเทศ หรือตัวของคุณเองนะไปทำงานอยู่ต่างประเทศ บางทีมันมีความปรารถนา กันและกันน่ะนึกภาพออกไหมคนรักกันก็ต้องอยู่ห่างไกลกันโอ้โหนานแล้วไม่ได้เจอกันเลยก็ต้องมีความปรารถนามีความอยากใกล้ชิดได้อยากได้เจอกันเนี่ยในเดือนสิงหาคมเนี่ย คุณและเขาจะได้เจอกันนะจะมีเกณฑ์ได้แบบโอ้โหสุขสมหวังในคำว่าครอบครัวชีวิตรัก ได้แนบชิดได้เอ่ออะไรอะแนบแน่นอะไรก็ว่ากันไปคุณจะมีความสุขมากๆเนาะเอาเป็นว่า เอ่อ เอาเป็นว่าในเรื่องของความสุขในครอบครัวเนี่ยในเดือนสิงหาคมเนี่ยมันดูมันชื่นมื่นแล้วก็มีความสุขมากๆหรือใครที่กำลังคบหาดูใจกับคนต่างถิ่นต่างแดนแดนไกลอู้มันผูกพันกันมันดึงดูดกันมันมี passion มันอยากเจอกันอะไรแบบนี้ค่ะในเดือนสิงหาคมก็มีโอกาสที่ได้มาเจอกันได้เห็นตัวกันจริงๆเป็นๆเลยนะคะจากใครที่ไม่เคยได้เห็นกันมาก่อนเนี่ยได้เห็นกันแล้วเป็นยังไงบ้างถูกอกถูกใจค่ะนะคะหลงไหลในกันและกัน อ่ะก็ถือว่าอาจจะมีข่าวดีเรื่องการแต่งงานเรื่องการตัดสินใจที่จะมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายก็ได้นะอ่าถ้าสมมติว่าเขาเป็นคนต่างถิ่นต่างแดนอยู่ห่างไกลจากคุณหรืออยู่ไกลจากคุณเนี่ยมีเกณฑ์ที่มาเจอกันแล้วถูกอกถูกใจกันมีเกณฑ์ที่จะได้แต่งงานเลยนะคะแล้วก็คุณก็มีเกณฑ์โยกย้ายไปอยู่ต่างประเทศก็ได้หรือถ้าเขามาถูกใจกับประเทศที่คุณอยู่ โอ้โหประเทศนี้มันดีจังเลยที่คุณอยู่เนี่ยอุดมสมบูรณ์ในน้ำมีปลาในนามีข้าวอูอาหารการกินโอ้ยทำไมมันอุดมสมบูรณ์ขนาดนี้ใช่ไหมคะเขาเองก็อาจจะมีเกณฑ์ที่จะมีแพลนที่จะยกย้ายมาอยู่กับคุณก็ได้มาแต่งงานสร้างครอบครัวคุณก็ได้อันนี้ก็สามารถที่เกิดขึ้นได้นะคะชาวกันถ้าจะพูดถึงในเรื่องของการเงินถ้าไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของการลงทุนที่แม่หมอบอกว่าเออรอสักนิดนึงนะคะการเงินช่วงนี้คุณไม่ได้แย่เลยนะแปดเหรียญเนี่ยคือการทำงานของคุณเนี่ยเงินก็จะหลั่งไหลเข้ามานะหรือคุณจะไปทำงานเสริมหรือไปขายของสินค้าออนไลน์คุณจะได้เงินได้ทองหยิบจับอะไรช่วงนี้มันก็จะเป็นเงินเป็นทองหมดไม่ติดขัดในเรื่องของการเงินอย่างแน่นอนค่ะชาวกันนะอ่าถือว่า ก็มีแต่เรื่องดีๆแต่ว่าเรื่องสุขภาพก็ดูแลกันกันสักนิดนึงก็แล้วกันนะคะหรือบางทีเนี่ยใครที่เพิ่งผ่านสถานการณ์การผ่าตัดมาเนาะไม่ว่าจะผ่าตัดอะไรก็แล้วแต่สถานการณ์ของคุณก็จะค่อยๆดีขึ้นสุขภาพร่างกายของคุณก็จะค่อยๆหายแล้วก็แข็งแรงขึ้นเป็นปกตินะคะ อ่าแม่หมอเปิดสรุปให้คุณอีกสามใบค่ะชาวชาวกัน ห้าไม้เท้า The Chariot นะคะแล้วก็จะเป็นเด็กถือเหรียญโอ้ยในเดือนสิงหาคมเนี่ยทำเป็นเล่นไปนะคะคุณมีคุณมีเกณฑ์ได้รับโชคนะได้รับโชคจากการเดินทางได้รับโชคจากเด็กๆได้รับโชคจากทะเบียนรถนะคะหรือในเรื่องของห้าไม้เท้าเนี่ยอ่ะในเรื่องของการ คือระมัดระวังในเรื่องของความขัดแย้งสักนิดนึงนะอาจจะเป็นกับเพื่อนร่วมงานอะไรแบบนี้นะคะก็อาจจะมีในเรื่องของความขัดแย้งเกิดขึ้นได้แต่ก็ไม่มีอะไรนะคะทุกๆเรื่องที่เกิดขึ้นที่มันเป็นพลังงานลบเกี่ยวกับความขัดแย้งความเข้าใจผิดอะไรที่ไม่ลงตัวเนี่ยสถานการณ์จะคลี่คลายแน่นอนเพราะไพ่ใบนี้ขึ้นมาเนี่ยมันเหมือนกับว่าทุกอย่างรอเวลาเหมือนคุณถูกใส่ร้ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เกิดความไม่ไว้เนื้อเชื่อใจกันหรือแบบเอ่อคุยกันแล้วก็ไม่ไม่ฟังกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่เวลาเนี่ยมันจะพิสูจน์ความจริงขึ้นมาแล้วเดี๋ยวสถานการณ์มันก็คลี่คลายไปด้วยตัวของมันเองแต่ที่แน่ๆคุณมีเกณฑ์มีโชคนะมีโชคเล็กๆน้อยๆได้รับโชคนะอ่าก็บอกไปแล้วเนาะจากเด็กหรือทะเบียนรถและอีกอย่างหนึ่งเนี่ยคุณมีเกณฑ์การเดินทางได้ไปต่างประเทศนะหรือคนทางไกลเนี่ยจะเดินทางมาหาคุณนะคะ อ่าคนถ้าคุณคบอยู่กับชาวมังกรชาวมิถุนชาวเมษนะคะชาวพฤษภชาวพิจิก เป็นคนต่างที่ต่างถิ่นต่างแดนแดนไกลในเดือนสิงหาคมคุณมีโอกาสนะคะที่จะได้ เจอกันเขาจะเดินทางมาหาคุณและอาจจะมีในเรื่องของถ้าไม่ใช่โชคลาภลาภลอยก็อาจจะมีของฝากของขวัญล้ำค่ามีค่ามาฝากคุณก็ได้ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวที่ดีที่จะเกิดขึ้นในเดือนสิงหาคมค่ะสำหรับเพื่อนๆที่สนใจดูดวงส่วนตัวกับแม่หมอแม่หมอแปะรายละเอียดไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้แล้วนะคะ